หลายคนคงคือได้ยินคำว่า แดนสนธยาใช่ไหมครับ ภาพที่ผุดขึ้นมาในหัวอาจจะเป็นป่าลึกลับ สัตว์ประหลาด หรือประตูมิติไปอีกโลก แต่จริงๆ แล้ว แดนสนธยาที่ผมจะพูดถึงวันนี้ มันเรียวกว่านั้นเยอะเลยครับ เรามักจะคิดว่า แดนสนธยาคือดินแดนที่เต็มไปด้วยเรื่องเหนือธรรมชาติ แต่จากการศึกษาของราชบัณฑิตยสภา คำนี้มีความหมายถึงเวลาที่แสงเงินแสงทองเรืองรอง หรือช่วงเวลาพลบค่ำก่อนค่ำคืนจะมาเยือนตั้งหาก หลายวัฒนธรรมเชื่อว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงรอยต่อระหว่างวันและคืน โลกแห่งความจริงและความฝันทำให้เกิดเรื่องเล่าลี้ลับต่างๆ นานา แต่ในทางวิทยาศาสตร์ แสงสนธยาเกิดจากกระเจิงของแสงอาทิตย์ในชั้นบรรยากาศโลกทำให้ท้องฟ้าเป็นสีส้ม ชมพู ม่วง สวยงามจับใจ แล้วคุณล่ะ เคยสังเกตความสวยงามของท้องฟ้ายามสนธยาบ้างไหม สรุป ความลี้ลับที่แท้จริงของแดนสนธยาอาจไม่ได้อยู่ที่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่อยู่ที่ความสวยงามที่เกิดจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติต่างหาก เรื่องนี้แหละที่หลายคนเข้าใจผิดมาตลอด เข้าใจตรงกันนะ